คือมันต่างกันครับ เพราะธุรกิจที่บ้านเนี่ยก็เราก็มีความชอบในระดับหนึ่ง เหมือนกับพอเราเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยความชอบที่มันชอบอย่างอื่นด้วย คนอาจจะถามว่าทำไมถึงต้องทำแบรนด์โนล่าซูเปอร์ฟู้ดขึ้นมาเอง ทำไมไม่เอาสินค้าจากต่างประเทศนำเข้ามาขายเหมือนคนอื่นที่เขาทำ แต่ผมรู้สึกว่าการที่เราทำเองเนี่ยผมรู้จริงๆว่าสินค้าชนิดนี้เนี่ยนำเข้ามาจากประเทศอะไร ผมหามาตั้งแต่แหล่งที่มันกำเนิดมาจริงๆนะครับ แต่ว่ามันมีอะไรจุกจิกที่ทำค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าอันนี้ก็เราทำมาจากตั้งแต่ศูนย์เลย แบรนด์เราก็ทำเอง แต่ผมรู้สึกว่าผมกำลังจะได้ในสิ่งที่ผมต้องการจริงๆ ตัวซุปเปอร์ฟู้ดกลุ่มซุปเปอร์ฟู้ดเดี๋ยวผมยกตัวอย่างซุปเปอร์ฟู้ดก่อนนะครับซุปเปอร์ฟู้ดเนี่ยก็อาจจะมาสกัดมาจากผักผลไม้ หรืออาจจะสกัดออกมาเป็นน้ำมัน สัตว์บางชนิดก็มีสารของมันเป็นถือว่าเป็นซุปเปอร์ฟู้ดอย่างตัว วิตามินซีนะครับที่คนเลือกทาน สมมุติเราเข้าไปในร้านขายยา เราอาจจะเห็นว่าวิตามินซีเนี่ย สกัดมาจาก อะไรไม่ทราบ แต่ชื่อหน้าขวดเขาจะเป็นวิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัม ตรงนี้เรียกว่าวิตามินซีสังเคราะห์นะครับ แต่ผมเห็นว่าคนเนี่ยนิยมเริ่มหันมานิยมทานวิตามินซีที่สกัดมาจากซูเปอร์ฟู้ดอาหารพวกนี้ผมว่าคนเริ่มหันมาสนใจมากขึ้นนะครับเทรนด์เนี่ยต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะนิยมทานมาสักสิบปีละ แต่ผมรู้สึกว่ากลุ่มคนไทยเนี่ยช่วงหลังๆที่หันมาทานอาหารเสริมมากขึ้น ก็จะมองลึกไปมากขึ้นว่าเฮ้ยเราทานตัวนั้นตัวนี้มีผลไม่มีผลผลดียังไง สุดท้ายเขาก็อาจจะมาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้มาลองทานอาหารในกลุ่มซูเปอร์ฟู้ดดูนะครับคือซูเปอร์ฟู้ดอาจจะไม่ใช่ยาที่ทานไปปุ๊บและเห็นผลทันทีนะครับ แต่จะเป็นกลุ่มคนที่เข้าใจว่าถ้าสุขภาพจะดีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรากินแล้วเราหายทันที คืออยากจะให้คนเนี่ยหันมาทานอาหารที่มีประโยชน์ แทนที่ว่าสุดท้ายเราต้องมาทานยายาเป็นอาหารนะครับ อยากจะให้ทานกลุ่มซูเปอร์ฟู้ดเนี่ยป้องกันตัวเองเอาไว้ ก่อนโควิดแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าคนก็หันมาสนใจกลุ่มอาหารที่เป็นซูเปอร์ฟู้ดมากขึ้นนะครับ ตัวอาซีเบอรี่ของเราเนี่ยผมรู้สึกว่ากลุ่มคนที่ทานเนี่ยก็ทานอย่างต่อเนื่อง repeat customer เราเนี่ยก็กลับมาเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเชื่อใจในแบรนด์ของเรา เราทำตัวนี้มาก่อนโควิด ก็คนน่าจะหันมาสนใจในอาหารกลุ่มซูเปอร์ฟู้ดมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นช่วงโควิดเนี่ยผมว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ส่งผลที่ชัดเจน แต่มันก็จะยิ่งทำให้คนไทยเนี่ยหันมาดูแลเรื่องสุขภาพ ป้องกันการเป็นหวัด กลัวในเรื่องของการติดเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสมากขึ้น ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นส่งผลดีในระยะยาว ว่าเทรนด์ที่เป็นอาหารสุขภาพเนี่ยมันน่าจะมามาจริงๆ และตัวอาหารซูเปอร์ฟู้ดเนี่ยน่าจะมาตอบโจทย์ให้กับคนที่เขาต้องการทานเพื่อป้องกัน ผมว่าตลาดซูเปอร์ฟู้ดในประเทศไทยเนี่ยมีคนกลุ่มหนึ่งที่พอเริ่มรู้จักแล้ว แต่อาจจะรู้จักสินค้า อาจจะรู้จักซูเปอร์ฟู้ดไม่ครบชนิด ผมอยากจะตอกย้ำเรื่องของอาหารกลุ่มซูเปอร์ฟู้ดให้คนเนี่ยได้เข้าใจจริงๆว่าซูเปอร์ฟู้ดเนี่ยมีประโยชน์ยังไงและมันคืออะไร เพราะผมรู้สึกว่าคนในกลุ่มที่บางคนอาจจะเข้าใจแล้วก็อาจจะยังไม่ได้เข้าใจดีมาก อยากจะตอกย้ำกับคนกลุ่มนี้ก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บอีกอย่างหนึ่งก็คือผมรู้สึกว่าซูเปอร์ฟู้ดเนี่ยควรจะเข้าถึงทุกๆคนให้ได้ อย่างผมเดินเข้าพวก ซี วี เอส Store พวกร้านสะดวกซื้อเนี่ยผมยังรู้สึกว่ายังไม่มีสินค้าซูเปอร์ฟู้ดเนี่ยอยู่ใน store พวกนี้ ตัวนี้เราก็มีแผนที่เรากำลังจะเอาสินค้าในกลุ่มของเรา เข้าไปในร้านค้าพวกร้านค้าสะดวกซื้อต่างๆนะครับ ผมรู้สึกว่ามันยังสเกลได้อีกค่อนข้างกว้างในตลาดของคนไทยนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังต้องใช้การ educate อีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ